สวัสดีท่านผู้ชมครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่ง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวประดับดาวมันแซ่บแซ่บ ไปคุณ ไปบอกทางให้เธอหน่อย มาแล้วครับผู้สาวของเราโอ้ยเปลี่ยนสีหัวไหมวะ จนลืม <laughs> เอา อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับสาวตั๋นครับ โอ้เบียด เห็ดมาแต่หึงมา <laughs> เอาสีอะไรมาใส่เนี่ย โอ้ อย่าบอกนะว่าทำเองเนี่ย เอาประเด็นดราม่าครับวันนั้น คุณถอยออกก่อน ไอ้แว่น เดี๋ยวก่อนคุณ <laughs> ทำอะไรมาเนี่ยฮะ สวัสดีครับ
ค่ะ
ไปเฮ็ดหยังมา
ฮะ
สวยทั้งรถทั้งคนเลย
เหรอ
<laughs>
สวย
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนเฮ็ดหยัง โอ
เดี๋ยวหัวคุณ
้ยจน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่รถคุณนี่หว่า
อะไรนะ
<laughs> เฮ็ดแลนของว่าหันวานว่าแม่นรถคุณนี่ว่าหัน เฮ็ดหยังมันใหม่มันคือเป็นจังซี่เฮ็ดเองติ
ทำเองดิ
ฮะ
สีเอฟเฟกต์
โอ้
เป็นไงจำมา
เอา สีมันแจ่มอยู่แต่ว่าคุณไม่
ไม่คุณอย่าไปนั่นดิอันนี้คือให้ถ่าย คุณก็ถ่ายที่มันสวยๆดิ
<laughs> อย่าไปอยู่ใกล้ดิ <laughs> โอ้สวยสวยสวย
ลงทุน
ลิตรเท่าไหร่นี่เบิดจักลิตร
ฮะ
เบิดจักลิตร
อ่ามันไม่เยอะนะคุณเราไปถามเขา
ฮะ
ว่าทำเท่าไหร่สีที่ไม่ใช่สีเอฟเฟกต์เขาบอกว่า30,000
แล้ว
มันก็เลยจัดเองเลย30,000
<laughs>
ไม่ได้กินเงินสาวตันหรอก
ได้กินสาวตันเลย
ประเด็นประหยัด
ถ้าไปทำเขาบอกว่าเอา30,000
ก็คือสีธรรมดาไม่ใช่สีเอฟเฟกต์แค่หัว
อันนี้คุณซื้อสีมาเองใช่ไหมทีนี้
เฉพาะหัวมัน30,000
มันลิตรเท่าไหร่สีเนี่ย โอ
ถ้าเป็น้รีดมันก็มันมีรุ่นถูกรุ่นแพงรุ่นเป็นหมื่นรุ่น3,000รุ่น
อันนี้รุ่นเท่าไหร่ที่คุณซื้อมาใส่
บอกแค่3,000 บาท
3,000 กว่าบาทเข้าทาได้เหรอคุณ โอ้สงสัยซื้อมาเฮ็ดบางแล้ว
ก็ได้
ฮะ
<laughs> บริษัทสีเขาจะเขาสีดาว
<laughs> ฮะ
<laughs> บริษัทเขา ไปถามแค่หัวมัน30,000ไงถ้าทำหมดนี่ก็ 100,000
อืม อ่า
แสนกว่า
อืม
ก็เลยเซ็ตซับ
แว่น คุณก็ถอยรถออกหน่อยสิ
เขาบอกว่า
ฮะ คุณก็ดูหน่อยสิบ้านเมืองเขาทำอะไร ฮะ
จะขอเป็นผู้ชี้เนาะ โทษผู้นั้นผู้นี้เจ้าของ
เอา โทษผู้ใดอีก
เอาไปไว้ที่นั่นเนาะ
เออไปไว้หันถอยเข้าไปหัน ไปยืนดูสิรถนะ
<laughs>
เอาไหม เห็ดสีหัวโอ้
ไปให้สาวตัน
ได้ไอเดียแล้วบัดนี้ ซื้อสีมาเฮ็ดเองเลยครับพี่น้อง
เฮ็ดเองบ่
บักซีรีเฮา <laughs> แม่นเฮ็ดเอง
เฮ็ดอีหยังมีสเปรย์บ่
เอาซื้อสีมาพ่นเองนะ
ก็ต้องได้ซื้อเครื่องคือเก่า
โอ้ยเครื่องพ่นกาพ่นสีมันมีอยู่ไปยืมน้ำสางใจก็ได้
บ่
ไปซื้อเองกับ 1,000 กว่าบาท กาพ่นสี
เดี๋ยว โหพอ
ตกใจเลยครับตกใจเลย นึกว่ารถใคร <laughs> ณจุดนี้ครับผมที่เป็นประเด็นดราม่าครับวันนั้นใช่ไหมคุณ
ดราม่าหนักมากถล่มทลาย
เพราะว่าคุณตันนะครับไปตัดเอาเฉพาะช่วงที่มันต้นๆน่ะ
ถล่ม ลุ้นๆนะตัดลุ้นๆ
เอาไปลงครับผมไปลงในเพจนะครับทีนี้ คนที่เขามาดูไม่ได้ดูคลิปจนจบเนี่ย เขาก็เลย บอกว่ามันเข้าได้มันก็เข้าได้จริงนั่นแหละแต่ว่า
อันนั้นก็เข้าได้แต่เราไม่ตัด
ในคลิปเต็มน่ะ
ให้มันหมดไง
เราไม่ได้เอาลงหมดไง
ใช่เราตัดไม่หมด คือเราอยากให้มาดูในช่องคุณไงเราตัดให้ลุ้นเฉยๆแต่ว่า
ครับ
อันนี้คือกล้องคุณเป็นเลน
เลนวาย
วายทีเนี้ยเดี๋ยว
นี่ครับ ที่จริงแล้วถ้าดูจากในคลิปนะครับเราจะเห็นว่ามันกว้างมากเลย ที่จริงแล้วมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับนี่มันประมาณ3.50 เมตรนะครับ
แล้วถนนที่บอกว่าเหมือน
นี่ 1 2 3 4ประมาณ4 เมตร
สี่บอก
ประมาณ4 เมตร
เออถ้าสี่ก็ได้แต่ว่าถนนมันกี่เมตร 8ไหม
ถนนนี่มัน ข้างละ
ก็คือ
ประมาณ6 เมตรถนน6 เมตร
เขาบอกแค่เราถอย เดี๋ยวจะถอยให้ดูว่าถอยได้ไหมวันเนี้ยจะถอยให้ดู
ถอยเข้านะ
ไม่ เดี๋ยวรถเบาจะถอยให้ดูว่าถอยได้ไหม
มันถอยไม่ได้อยู่แล้ว
แต่คือ
ถอยเข้านะ
90% ของคอมเมนต์บอกว่าถอยได้ถอยสิ เออ
ไม่ได้อยู่แล้วให้ใครเก่งที่สุดมาถอยให้ดูหน่อยครับเนี่ย ไม่มีคุณไม่มีพื้นที่ที่จะเปิดหัวออกไปนะครับ คือผมไม่ได้ขับรถพ่วงเก่งนะครับแต่ว่า ผมก็ เป็นคนหนึ่งแหละที่ดูที่ เอาว่าไงคือพวกคุณบ่ได้อยู่หน้างานพวกคุณจะบ่ฮู้นะครับ คือถอยเข้ามานี่ไม่ว่าจะเอวอ่อนซ้ายหรืออ่อนขวาก็ตามนะครับ ก็คือไม่ว่าจะอ่อนไหนก็ช่างนะครับหัวของแม่มันจะต้องเปิดออกไปนะครับถึงจะดันลูกได้นะครับเวลาลูกพับเข้ามาแล้วนะครับ เวลาลูกพับเข้ามาปุ๊บนี่ แม่มันต้องตาม นะครับตาม ตามลูกไปนะครับตามลูกไปให้ตรงนะครับ ถึงจะสามารถเข้าได้นะครับ อันนี้เข้าไม่ได้นะครับพื้นที่ไม่พอ ในการถอยนะครับนั่นก็คือเป็นการตัดประเด็นในการถอยไปนะครับ แต่ขนาดเอาหัวเขายังยากอยู่ เอามาเนี่ยเอาไม่ป่ะเนี่ยมือเนี่ย
ก็แต่อีกประเด็นนึงเขาบอกว่าเราเปิดหัวน้อยไปหน่อยอันนี้ก็ขอบคุณนะคะคอมเมนต์นะคะเพราะว่าถ้าบ่ได้คอมเมนต์สาวตั๋นก็คือสิ ไม่มีประสบการณ์นะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเอาคอมเมนต์มาปฏิบัตินะคะ
ครับผม
มาเบิ่ง
เอา
ว่าไม่เปิดหัวจริงไหมนะวันนี้
เปิดไปหุ่น เปิดมาปุ๊บแล้วก็ถอยหลังไปก่อนนะครับ เปิดเยอะก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันแคบมันถอยไปก็ชน รั้วชนกำแพง
อันนี้จะเปิด หัวออก มากกว่าเดิม
เปิดมาฮอดพี่คุณ
ก็น่าจะห่าง
ก็คือความยาวของตัวแม่รถเนี่ยครับมันจะยาวอยู่ประมาณ ยาวอยู่ครับพี่น้อง รถ10 ล้อเนี่ยเนาะ แล้วถนนนี่ ถ้ายืนขวางถนนก็คือสุดเลยครับ <coughs> ลูก เฉพาะล้อมันจะสุดพอดีนะครับสุดถนนพอดี ก้นมันก็จะโผล่ไปที่โน่นแหละ เสาคุณเหรอครับ <laughs> สะดุดตาตาสีหัวนี่แหละครับพี่น้อง สะดุดตาเลยมื้อนี้ สีหัวใหม่ เอาไม่ต้อง เขาเรียกว่า พูดได้ครับผมคอมเมนต์ได้ แต่ มือดูแต่ตาวาจาอย่าเซียนครับเขาเรียกว่า <laughs> คนเรานี่ก็แปลกเนาะพี่น้องเนาะ มาเถียงผู้อยู่หน้างานนะครับ คนที่ อยู่ในคลิปน่ะเบิ่งในคลิปน่ะ บางสิ่งบางอย่างมันเบิ่งแล้วมันกว้างมันกว้างนี่ครับผมต้องเบิ่งในคลิปแต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นเนี่ย รถเข้ามาก็เต็มแล้วครับ <coughs> ขนาด12 ล้อผมเข้ามาวันนั้นเนี่ย เข้าน่ะเกือบไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นนะ เข้าได้แต่เกือบไม่พ้นนะครับ อันนี้สั้นกว่าแต่มันก็มีลูกนะครับมีลูกนำ อ่ะรอติดตามกันเบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> เปลี่ยนสีใหม่ครับหัว เอา <laughs> กำลังจัดครับ จัดระบบ <laughs> มาอีก มาอีกดิ เข้ามาเลยบัดนี้ พอ ถอย ถอยบัดนี้ ถอย